ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไร ให้พวกเรานึกดูทีนี้ ตั้งแต่เราเกิดมามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเจือปนด้วยความทุกข์ กว่าจะเป็นเด็ก ต่อมาอีกพอเป็นหนุ่มเป็นสาว ก็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่ง ในเมื่อมาแต่งงาน คิดว่าจะมีความสุข ใน แฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ถูกใจอีกทุกข์อีก เอาอยากจะได้ลูกพอได้ลูกขึ้นมาอีก ลูกไม่ได้อย่างใจอีก ทุกข์ใจอีก จนเป็นผู้ใหญ่ ดูแลครอบครัวสามีภรรยา เวลาเห็นคนที่รักชอบมายิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีอกดีใจ เเวลาเขาดุด่าว่ากล่าวเขาทำไม่ถูกใจเราก็ทุกข์ใจอีก หาเงินบางทีได้เงินมากก็ ใส่กระเป๋าเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส พอเงินขาดไปก็หน้า งิ้วคิ้วขมวด ถึงจะมีเงินมากขนาดไหนก็เถอะแต่ในจิตในใจบางสิ่งบางอย่าง มันมีความทุกข์อยู่ทุกระดับ แล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร นี่แหละ พระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าให้ย้อนกลับมาหาดูตนเอง อย่าลืมตัว มองดูใจ ด้วยสติและก็ปัญญามองใจของตนเองแนวความคิดของตนเองสิ่งไหนที่มันเป็นธรรม ทางภายนอกก็ทำให้มันถูกต้อง ในการอยู่ด้วยกันก็มีการเสียสละ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกันมีเมตตาต่อกัน พูดจาพาที เป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีทำดีพูดดี อย่าไปคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีทำดีที่สุดนะ ขณะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่สรุปแล้วก็คือมัน มันคนละพลิกฝ่ามือ พลิกคว่ำพลิกหงายนั่นเอง ความสุขในใจของพวกเราความสุขและความทุกข์มันอยู่ในจุดนั้นถ้าเป็นอนิจจังอยู่สิ่งไหนที่มันไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งไหนที่เป็นทุกข์สิ่งนั้นไม่ใช่ตัวตนของเรา ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ปล่อยวางอยู่ที่ใจนั่นแหละ บรมสุขตามแนวแถวของพุทธะนะ